สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับผมมื้อนี้สิพามาเล่นเกม Fortune Ox กันครับผม มื้อนี้ขออนุญาตพกทุนมาหลายแน่เด้อครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับมื้อนี้เขาแบบไปแบบอัตโนมัติสิบเลยดีกว่าครับ มาครับมาเริ่มครับได้เสียอย่าว่ากันเนาะครับเนาะ มาครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับไป มื้อนี้ขอเล่นแบบเบ็ดแบบผมขอเล่นเองเลยครับมื้อนี้ เล่นแบบตามใจผมเลยมื้อนี้ เห็นขอกันบอกว่าให้เล่นเกมบัวทองให้เบิ่งอะนะผมเลยมาจัดให้เบิ่งแล้วครับ มื้อนี้แบบไปแบบ auto ครับผมสิบเทียเรื่อยๆเลยครับมื้อนี้ ครับมาลุ้นกันดีกว่าครับว่าสิได้หรือสิเสีย อืมได้อยู่ได้อยู่ มื้อนี้แบบ bet แบบว่าขอแบบ ขึ้นลงขึ้นลงเด้อครับตามหน้าเกมครับมื้อนี้ bet พิววะพิววะเออมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว จัดแล้วจัดแล้วเริ่มมาอีกแล้ว จักบาทมานี่พันสองอือหือ อีกบ่กี่เกมก็จัดมาอีกกระโดดอีกวะนี่ กระโดดขึ้นมาแล้ว ว่าจังไหนอีก กล้ามาอีกบ่ เฮ้ยอื้อหือมาจังสี่ใจใจหน่อยอ่ะยังไงแล้วหน่อยอ่ะ สองร้อยหกสิบสี่บาท ฮะเขาขึ้นบิดเลยดีกว่าครับ มามา ขึ้นบิดไลน์แล้วสิแจกให้อีกบ่ ดูสิว่าจังไหน ได้รับรางวัลสองร้อย ไป auto อีกไป auto อีก มาแล้วมาแล้วเออยังทีนี่ไม่ห่วยอะไรมาอีกก็สองพันกว่าบาท มาอีกบ่นี่ เฮ้ย เบียดสองร้อยเงียบกิ๊บเลยนะ ต้องมาเรื่อยๆอยู่เหรอวะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เบียดสี่สิบยังเงียบอะไปอีกอ่ะเงียบมึงไปอีกเลยถ้าเงียบ เออจังสี่นี่แม่ อืมแต่เสียดายเหมือนถ้าปรับขึ้นเบ็ดหลายบ่หัน ยอดเลย ก็ได้อยู่เบ็ดสี่สิบได้มาแปดร้อยอยู่ กระโดดบ่นี่ บ่โดดบ่เป็นหยัง มาครับเบ็ดสองร้อยไป มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว เออมาอีกแล้วมาเรื่อยๆเลยเออสินะแม่ เออได้อยู่ได้อยู่ได้การได้การ ไปอีกไปอีกเบ็ดสี่สิบ เฮ้ย เออมาอยู่มาอยู่มาอยู่ มาเรื่อยๆอยู่นะผมว่านี่ เกมบัวทองนี่ สล็อตบัวทองนี่มาเรื่อยๆอยู่ผมว่า เออมาอีกแล้วสวยๆเลยจักบาทไม่นี่ พันหก แตกดีขนาดนี้บ่สนใจเขามาเล่นน้ำกันบ่ครับ ทันอยากเขามาเล่นน้ำกัน แล้วผมสิทิมลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ครับ เขามาศึกษาเบิ่งเอาครับผมโปรโมชั่นดีๆมีแน่นอนครับ มาครับมาเบิ่งกันอีกครับผม อยากแบบเห็นมันแจกบางง่ายๆไหมผมอยากเห็นไหมมีบ่ อยากเห็นบางง่ายๆแหมพี่งัวจัดให้ได้บ่ สองร้อยไป นี่เสียมาสองร้อยแล้วเฮ็ดให้ตื่นกันนะสิตื่นบ่พี่งัวนี่ เฮ็ดให้ตกใจเบิ่งกันนะ แจกบ่หรือว่าจังใด ไปอีกมึงเงียบติ พี่งัวอย่าเงียบพี่งัวอย่าเงียบ สาเหตุให้ตื่นเอานี่นี่บ่ตื่นอีกติ มาอีกนะเปียง โอ้กูได้มาอีกแล้วสองร้อย แจกมาเรื่อยๆเลยเนาะ เอ้ยเอ้ยว่าจังไดนี่ เออ เอาพวกแจกหน่อยพูด ไปอีกไปอีกไปอีก กระโดดมาเลยอีกวะนี่บ่กระโดดก็ได้ เอาจังซี่ก็ได้ พันหกอีกแล้ว มาเรื่อยๆแล้วเริ่มแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว กระโดด บ่โดด มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยแล้วไปอีกไปอีกไปอีก อืมมาอีกอยู่มาอีกเดี๋ยวมาเทียซีแล้วก็เอา เฮ้ย ไป สองร้อยอีก เบิ่งนะสองร้อยที่กาแจกบางไงมาบ่นี่ กระโดดบ่นี่ บ่โดดอ่ะพี่หัวนี่ โดดอยู่แล้วล่ะดอกนี่เออ มามามา ดอกนี้เอาดอกนี้เอา พี่บ่ใจว่าอือบ่ใจ มีอีกบ่ บางกะโพกบ่อยากได้ บ่อยากได้บ่อยากได้ อืม อือหือบ่บางกะโพกอีกแล้วบ่อยากได้หุย หมาบ่นี่ บางใหญ่ๆแตกอีกบ่เออเอามาเอาเอาเอา อังเปาอังเปา อือหือถุงเงินลง สม ใจสมซ้ำหามเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าได้อะ อ่ะไปอีก มาจังไหนมาจังไหนนี่ มาอีกบ่นี่ เฮ้ย เออโอ้ยจื้อโอ้ยชื่ออีหยังมึงอีก มามามา บางงี้อือหือ ขึ้นลงขึ้นลงยุ่งสิอะ มันเป็นสูตรเด้ครับนี่ จากเด่นลองเบิ่งซื่อ ขึ้นลงขึ้นลงมันสิห้ามมีจังหวะฟุกเข้าอีหลีนะหม้องจะใหญ่ๆ มามามา อื้อหือมาแล้วมาแล้ว บอกปึ๊บมาปั๊บ จักบาท พืชหกพัน เออบ่ต้องกระโดดก็ได้เอาข้างนอกก็ได้ แต่ว่าถ้ากระโดดมาแจกได้หลายก็เอาอยู่ <laughs> บ่แม่นบ่เอา มามา มาอีกไปอีกไปอีก กระโดดอือหือบ่โดด พี่งัวบ่โดดเลยพี่งัวนี่ เออประทัดประทัด ไปอีกไปอีกสิบเที่ยอยากเขียนโดดบางง่ายๆแหมมาบ่ สองนี้มันธรรมดาไป นะ สองร้อย บางง่ายๆบางง่ายๆพี่วัวกระโดดบ่นี่โดดบ่อื้อหือบ่โดดเฉยวะ เฮ็ดให้ดีใจตัวนี้ เบิ่งทรงเป็นตาโดดก็บ่โดดได้เงินมาอีกเหรอ รับรางวัลอีกเหรอไหม เออ จังสี่ก็ได้คือกัน อืมจังสี่เอาคือกันละ มากระโดด อื้อหือ บ่โดด ขึ้นลงขึ้นลงยุ่งสิล่ะ <laughs> ถ้ามันฟุกจังหวะผมขึ้นนะ มันแตกปึ้งมั่งไงมาจังสิ อืมพอเลยดิ ได้ถอนเลยดิ กระโดดป่ะนี่ โดด อื้อ บ่โดดป่ะ ทิ้งว่าคือบ่โดดเนี่ย ไปอีก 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 โดดป่ะนี่ โอ้โห ย้ำบ่เอาบอกว่าโดดป่ะนี่ โดดป่ะนี่ บ่โดดจักเทียใส่กันนะ เราจังมาสิโดดเราบ่ลองบ่เบิ่งกันนะ ไปอีก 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 ใส่กันนะ ใส่กันนะ อยากเล่นมั่งไงเบิ่งวะ เบ็ดไงไหม เบ็ดละสี่ร้อยจังซี่ไหม อยากเล่นเบิ่งวะ อื้อหือ ดอกไม้มาแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว จากปาดไปนี่ พันสอง สวยๆอีกแล้ว ผมอยากเล่นแบบ เบ็ดสี่ร้อยเบิ่งไหม จัดบ่ อ่ะ ขอพันไปจัก สองสามตา ผมจัดเลยก็ได้เบ็ดสี่ร้อย อืม ถือว่าได้มาบ่กี่บาทนะ ลองจัดเบิ่งเออ ห้าจังว่าฟุกนะ มันเข่าเด้ แม่นบ่ล่ะ มันก็ไม่บ่ได้ฮู้ นะ กระโดดบ่นี่ อืม บ่โดดกูเอาข้างนอกก็ได้ จากบาทไหมนี่ เฮ้ย เฮ้ย อืม แปดพัน สวยๆเลย มาอีก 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 อ๋อ ตัวเขาดีเถอะวะ สงสัยต้องมาจัดอีกแล้วมันหลังนี่ เขาดีอีหลีว่าเกม สล็อตวัวทองนี่ ต้องเขามาเล่นกันแล้วล่ะผมเบิ่งทรงแล้วนี่ มาดีขนาดนี้ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ ลิงก์ค่ายที่ผมเด่นนี่แหละครับ ของมาเล่นน้ำกันครับผม กระโดดบ่นี่ โดดบ่ อื้อหือ บ่โดดวะ อืม มาขอปรับขึ้นเลยดีกว่า เบสซี่ลอยนี่ อยากจัดคือกันละ สิบเที่ย ได้ บ่ได้ก็สร้าง จัดเลย โดดบ่นี่ โดดบ่ เอ้ย โดดเสยวะ อืม สงสัยตื่น สงสัยตื่นเบ็ดหลาย เฮีย คิดว่าสิบ่โดดดินี่ อืม สงสัยตื่นเบ็ดหลายนี่ มาบ่นี่ กอง เออ กองหีสมบัติมาแล้ว อื้อหือ จากบาทไหมนี่ พอเลย พอเลย สองหมื่นกว่าบาทแล้วนี่ ได้มาทั้งหมด อื้อหือ สองหมื่นกว่าบาท พอเลยพอเลย ขออนุญาตไปถอนเลยดีกว่า ได้มาทั้งหมดสามหมื่นกว่าบาทครับ พอดีกว่าครับ ขออนุญาตไปถอนก่อนครับผม ท่านมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เฮียสายปั่นนั่นเลยครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ